คงจะโดนเขาทิ้งไปแต่เขาก็จะเศร้าหรือว่าใจมหายไปแล้วน้องแก้วฉันม่จำได้ไหมไป่รูงนานกันจนาสงสารดีดี้ไล้ยตัวทีแรกก็ดนมีจับตาจับตาตายร้้วเดยนุมทีเดียว